สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่องที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือการดูแลใจของเราเองค่ะ เพราะมันคือการเดินทางที่สำคัญที่จะช่วยให้เรามีชีวิตที่สมดุลและมีความสุขมากขึ้น มาเริ่มเดินทางนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ
ก่อนอื่นเลย อยากให้ลองหยุดคิดกับตัวเองสักครู่หนึ่งนะคะ และลองถามคำถามนี้กับใจตัวเองดู ตอนนี้ฉันรู้สึกมีความสุขและพอใจกับชีวิตโดยรวมของฉันจริง ๆ หรือเปล่านะ
ไม่ว่าคำตอบในใจของคุณจะเป็นยังไงนะคะ อยากให้คุณรู้ไว้อย่างหนึ่งเลยว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ การดูแลสุขภาพจิตมันก็เหมือนการเดินทางไกลนั่นแหละค่ะ และบนเส้นทางนี้มีเพื่อนร่วมทางอยู่เสมอนะคะ
เอาล่ะค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อที่เราจะดูแลใจของเราได้ดีขึ้นเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือทำความเข้าใจมันก่อนเลยค่ะ ว่าเอ๊ะคำว่าสุขภาพจิตที่ดีเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่
รู้ไหมคะว่า องค์การอนามัยโลกเขาให้คำนิยามไว้น่าสนใจมากเลย เขาบอกว่าสุขภาพจิตที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่การที่เราไม่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า หรือโรคอะไรต่างๆนะคะ แต่มันคือสภาวะที่เรารู้สึกดีกับตัวเอง สามารถรับมือกับเรื่องเครียดๆในแต่ละวันได้ทำงานของเราได้ดี แล้วก็ยังรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้ พูดง่ายๆ คือใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ
ทีนี้สำหรับเพื่อนๆที่เป็นคนตาบอด อาจจะมีปัจจัยเฉพาะบางอย่างที่ส่งผลต่อใจของเราได้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่น การปรับตัวกับการมองเห็นที่เปลี่ยนไป หรือบางทีก็ต้องเจอกับอคติหรือความไม่เข้าใจจากคนในสังคม ไหนจะเรื่องโอกาสในการเรียนหรือการทำงานอีก แต่รู้ไหมคะ ในทุกความท้าทายเนี่ย มันก็มีโอกาสซ่อนอยู่เหมือนกันนะ มันคือโอกาสที่เราจะได้สร้างความเข้มแข็งจากข้างใน และที่สำคัญคือการสนับสนุนจากคนรอบข้าง และเทคโนโลยีดีๆ ก็เป็นตัวช่วยที่สำคัญมากๆเลยค่ะ
โอเค พอเราเข้าใจภาพรวมแล้ว คราวนี้มาดูอะไรที่ทำได้จริงกันบ้างดีกว่าค่ะ เหมือนกับว่าเรากำลังจะเปิดกล่องเครื่องมือ ที่จะช่วยให้เราจัดการกับอารมณ์ยากๆที่เข้ามาในใจได้ มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ก่อนอื่นเลยเราต้องแยกสองอย่างนี้ให้ออกก่อนค่ะ ความเครียดกับความวิตกกังวล มันไม่เหมือนกันนะ ความเครียดเนี่ยมันจะมาเป็นเรื่องๆไป เช่นเครียดเรื่องงาน พอส่งงานเสร็จก็หาย แต่ความวิตกกังวลเนี่ยมันจะฟุ้งๆค่ะ เป็นความกลัวเรื่องอนาคตที่ยังไม่เกิด กังวลไปเรื่อยๆ โดยที่บางทีก็ไม่มีสาเหตุชัดเจน พอเราแยกออกได้ เราก็จะรับมือกับมันได้ถูกทางมากขึ้นค่ะ
มาค่ะ มาลองเครื่องมือง่ายๆ ชิ้นแรกกัน แต่บอกเลยว่าทรงพลังมาก นั่นคือการหายใจลึกๆค่ะ อยากให้ลองทำตามไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ หาที่นั่งสบายๆ วางมือไว้บนท้อง จากนั้นหายใจเข้าทางจมูกช้าๆ ให้รู้สึกว่าท้องมันป่องออกมา ดันมือเรา ดีค่ะ กลั้นไว้แป๊บหนึ่ง แล้วค่อยๆ ปล่อยลมหายใจออกทางปาก ช้าๆ ทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ สัก 5-10 รอบนะคะ แล้วสังเกตดูร่างกายมันจะผ่อนคลายลงเองเลยค่ะ
ทีนี้มีอีกสูตรหนึ่งที่เจ๋งมากๆเลยค่ะ เรียกว่าสูตร 4 7 8 จำง่ายๆเลย หายใจเข้าทางจมูก นับในใจ 1 2 3 4 แล้วกลั้นหายใจไว้ นับ1ถึง7จากนั้นผ่อนลมหายใจออกทางปากยาวๆยาวๆเลยค่ะ นับ1ถึง8สูตรนี้เด็ดมากสำหรับคนที่รู้สึกกังวลมากๆ หรือว่านอนไม่ค่อยหลับ ลองเอาไปทำดูนะคะ พอเรามีเครื่องมือจัดการกับอารมณ์จากข้างในแล้ว ขั้นต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการสร้างความมั่นใจให้ตัวเองค่ะ เพราะเมื่อเรามั่นใจ เราก็จะพร้อมที่จะก้าวออกไปเชื่อมโยงกับผู้คนและสังคมรอบตัวเราได้มากขึ้นค่ะ
แล้วเราจะสร้างความมั่นใจได้ยังไงบ้าง จริง ๆ มันเริ่มจากอะไรเล็ก ๆ น้อย ๆ ได้เลยนะคะ อย่างเช่น ลองจับความคิดลบ ๆ ของเราแล้วพลิกให้มันเป็นบวก หรือตั้งเป้าหมายเล็ก ๆ ที่เรารู้ว่าทำสำเร็จแน่ ๆ พอทำได้มันก็จะรู้สึกดีใช่ไหมคะ หรือการไปเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ทุกอย่างนี้ล่ะค่ะ คือการสะสมความรู้สึกดีๆ ที่จะทำให้เราเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นจำไว้นะคะ ทุกก้าวเล็ก ๆ มีความหมายเสมอค่ะ
และนี่คือประโยคที่อยากให้ทุกคนจำไว้ในใจเลยนะคะ นั่นก็คือ ข้อจำกัดไม่ได้กำหนดคุณค่าของเรา ไม่ว่าเราจะมีข้อจำกัดอะไรในชีวิต มันไม่ได้แปลว่าคุณค่าในตัวเราลดลงเลยแม้แต่น้อยค่ะ คุณค่าของเรา ศักยภาพของเรา มันยังอยู่ตรงนั้นเสมอ การมองเห็นจุดแข็งของตัวเองนี่แหละค่ะ คือหัวใจของการสร้างความมั่นใจเลย
ยุคนี้เราโชคดีมากนะคะ เพราะเรามีตัวช่วยดีๆ อย่างเทคโนโลยีอยู่ใกล้ตัว งั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะมาเป็นเหมือนเพื่อนดูแลใจของเราได้ยังไงบ้าง ในมือถือของเราเนี่ยมีแอปดีๆ เยอะมากเลยนะคะ ที่ช่วยเรื่องใจได้ อย่างเช่นแอป Saathi อันนี้เหมือนมีเพื่อนรับฟังเราตลอดเวลา เป็นพื้นที่ให้เราได้ระบายความรู้สึกออกมาอย่างปลอดภัย หรือจะเป็น Alljit ที่มีพอดแคสต์ดีๆ ให้ฟังช่วยสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็มีแอปอย่าง Insight Timer ที่มีเสียงนำสมาธิให้เราได้ฝึกผ่อนคลาย เห็นไหมคะ อยากได้แบบไหนก็เลือกใช้ได้เลย มันมีแอปที่ตอบโจทย์เราอยู่ค่ะ
มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ สิ่งที่อยากจะย้ำก็คือ การดูแลใจไม่ใช่เรื่องที่ทำครั้งเดียวแล้วจบ แต่มันคือสิ่งที่เราต้องทำไปเรื่อยๆ ค่ะ และถ้าวันไหนที่คุณรู้สึกว่าต้องการความช่วยเหลือ นี่คือสิ่งที่คุณสามารถทำได้ทันทีเลยค่ะ
และอยากให้ทุกคนจำประโยคนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยนะคะ การที่เรากล้าพูดว่าฉันไม่ไหวแล้ว ฉันต้องการความช่วยเหลือ นั่นไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอเลยค่ะ ตรงกันข้าม มันคือสัญญาณของความเข้มแข็ง คือการที่เรากล้าหาญพอที่จะดูแลตัวเองค่ะ
และถ้าคุณรู้สึกว่าต้องการใครสักคนคุยด้วย เดี๋ยวนี้ ตอนนี้เลยจำเบอร์นี้ไว้นะคะ 1323 1323 นี่คือสายด่วนสุขภาพจิตค่ะ โทรได้ฟรี มีคนพร้อมคุยกับคุณตลอด 24 ชั่วโมงเลย เป็นเบอร์ที่สำคัญมากๆค่ะ
ขอสรุปแหล่งข้อมูลอีกทีนะคะ มีทั้งสายด่วน 1323 ที่เราคุยกันไป มีแอป Saathi Alljit หรือจะไปที่คลินิกสุขภาพจิตใกล้บ้านก็ได้ และอีกอย่างที่อยากแนะนำเลยก็คือ กลุ่มสนับสนุนในชุมชนค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มของคนตาบอดด้วยกันเอง เพราะการได้คุยกับคนที่เข้าใจเราจริง ๆ มันช่วยเยียวยาใจได้ดีมากๆเลยค่ะ
สุดท้ายนี้คำถามเดียวที่อยากจะฝากไว้ให้คุณกลับไปคิดก็คือ แล้ววันนี้ฉันจะเริ่มต้นดูแลใจของตัวเองยังไงดีนะ ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่อะไรเลยนะคะ แค่ก้าวเล็กๆ แค่การหายใจลึกๆหนึ่งครั้ง ก็นับว่าเป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมแล้วค่ะ ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางดูแลใจไปพร้อมกันในวันนี้นะคะ